ครับ วันนี้มาอยู่ครับจองโจสายดันลาวครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ทำคลิป ไม่ค่อยว่างเลยครับ ว่างนี้ ก็ฝนตกรถจอดกันครับ ไม่ค่อยอย่างงาน พอเริ่มแล้งก็เริ่มลงงานกันต่อนะครับ ตอนนี้พามาเลยครับ หน้าหินครับวันนี้ นี่บรรยากาศที่บ่อนะครับ นู่นครับ อันตรายครับ ตอนนู้นครับ ตาบนนู้นครับ เด็กเราอยู่ปีนะครับ เดี๋ยวดูมาเลยนะครับ เนี่ยดูมาเลยครับ อันตรายนะครับ แบบนี้ครับ แมคโคร ต้องแต่งตีนให้เบอร์นะครับ แต่งตีนเดี๋ยวรถยืนนะครับ เวลาพังในเลนตันนะครับ นู่นครับ วันก่อนครับที่พังลงมาอยู่ตาข้างนู้น ขุดไม่ไกลออกเลยกันนะครับ มันตึง ยังมีตึงลูกเลยครับ ยินเดี๋ยวมาอยากก็แล้วกันครับ ที่บ่อ ตอนนี้บรรยากาศก็หมอกๆ ฝนนะครับ คุณมาเราครับ ตาเบิ้ลครับ ลมแรงครับ ไปดีครับ ภาพสั้นๆ หน่อยนิดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ยังไม่กันตันครับ เด็กก่อนนะ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้า เอาลงก่อนแล้วนะวะ ตอนนี้ครับไอ้นี่ใช้ที่โปรนะครับไปลงยิงเพลงนะครับ ก้อนๆนะแต่ว่า จำไงครับติดหลบก้อนไหมมั้ง ลมพัดแรงนะครับ การอย่างนี้ครับคนบอกคนอยู่ในก็จะมีงานครับ นี่ครับบรรยากาศครับนู่นกันติกเรามีเรื่องครับนู่นกันนู่นตามรก เก้าเลยครับ นี่กันนี่ตรงไหนที่ ลูกลึงตอนนี้ คนลืมลงมานะครับเหมือนลุงตะกี้เลยครับ ตักยากระอินนะแม่กูว่าแม่กูมันตำว่าดิบโลนะครับ เวลาตัก เก็ตโก้นะ คลิปนี้ยาวๆไปก่อนครับ แกล้งครับแกล้ง ว่าไอ้ไปใต้แก่ๆว่านี่ครับมันเข้าเขไม่ได้ครับ พอตาเบิ้ลนู้นมันแตกเรามาครับ เดี๋ยวครับตาเบิ้ลนั้น พอตาเบิ้ลนู้นมันเราไปกับลูกโคนเดี๋ยวมันติดอยู่ครับไม่ใช่มันติดเลยนี่ แต่ตาคนตกนักๆอาจจะฟังเอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าก็มาเจอ คลิปเละไอ้คลิป YouTube ผมเล่ไม่รู้เด็กนะครับฝากกดไลค์กดติดตามจองโจสายดันด้วยนะครับ วันนั้นนั่นได้ทำทักที่นะครับคลิป แต่ว่าก็ยังลงเรื่อยๆครับแต่ไม่ค่อยได้ได้ครับก็เลยไม่ค่อยได้ลง สำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ